เพดานรูปวงกลมของหน่วยเครื่องกำเนิดไฟฟ้าหมายเลข 7 ของสถานีกำเนิดไฟฟ้าด้วยพลังงานนิวเคลียร์เถียนวานติดตั้งสำเร็จ แยกเป็นส่วนประกอบ2ส่วนด้วยกัน ได้แก่ตัวเพดานและหัวเพดาน การติดตั้งในครั้งนี้ได้ติดตั้งตัวเพดานที่เป็นรูปเข็มขัด ซึ่งเป็นงานที่ยากที่สุดและเสี่ยงภัยที่สุดของทั่วทั้งกระบวนการด้วย หน่วยเครื่องกำเนิดไฟฟ้าชุดนี้มีปริมาณการกำเนิดไฟฟ้าตามแผนการผลิตติดตั้งจำนวนกว่า 1,200,000 กิโลวัตต์ สามารถกำเนิดไฟฟ้าได้มากถึง 10,000 ล้านกิโลวัตต์ชั่วโมงต่อปี จนถึงปัจจุบัน สถานีกำเนิดไฟฟ้านิวเคลียร์เถียนวานกำเนิดไฟฟ้าจำนวนมากกว่า 370,000 กิโลวัตต์ชั่วโมงด้วยความปลอดภัย ภายหลังหน่วยเครื่องกำเนิดไฟฟ้าหมายเลข 7 และ 8 ก่อสร้างแล้วเสร็จ แล้วก็จะเริ่มผลิต จะสามารถตอบสนองพลังงานไฟฟ้าที่สะอาดได้ถึง 70,000 ล้านกิโลวัตต์ชั่วโมงต่อปี เท่ากับการลดการปล่อยคาร์บอน 57 ล้าน4แสนตันต่อปีด้วย